Isuzu dmax cab4 1.9 hilander Z เกียร์ออโต้ปี 2020 โปรโมชั่นของเราที่ 579,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ 4 ประตูยกสูงสภาพสวยมาก ๆ ที่เกียร์ออโต้มือแรกสภาพป้ายแดง แม็กลายสวยติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า airbag พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีสุดๆ ฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท ส่งเดือนละ 10,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ กระบะหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะคะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ ได้เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ มี inspection ยืนยันคุณภาพนะคะ รถคันนี้มีการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุมาก่อน ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เอกสารฉบับนี้ออกให้คุณลูกค้าเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ